สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นทริปที่มาไหว้ตาไข่กันนะคะ
ครับ
ตอนนี้เราถึง
ถึงจะถึงสุราษฎร์แล้วครับจะถึงสุราษฎร์แล้ว
ไม่ไม่เยอะ ถึงสุราษฎร์
ออกมาจากสุพรรณตอนตีสี่ ขับมาบ้างแวะบ้าง ก็สืบเนื่องจาก คำขอพร
ใช่
นะครับ หลังจากโควิด ก็ งานมันก็หายไปบ้างอะเนาะก็เลยอยากจะให้น้องๆมีงานเต็ม จะได้มีความมีความสุขมีกำลังใจก็เลย
ด้วยความที่อยากมาไหว้ตาไข่อยู่แล้ว
ดูแล้วด้วยเคยคิดแล้วก็เลยคิดถึงตะไคร่บอกเขาว่า หันไปบอกกันแหละ แล้วก็ยกมือไหว้บอกว่า ถ้าต้นรักมีครบเจ็ดวันเมื่อไหร่ ก็จะมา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 ไหว้มาแก้บน
ใช่
วันนี้ก็ถือว่าครบแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดีขอบคุณพี่กิมด้วยงานวิเศษบุรีนะครับ
มาร้านมาวันนี้ ตอนนี้รอ มือกองปวดขี้
ใช่
อยู่นะคะ
ถูกต้อง เดี๋ยวท้ายอะไร
ถ่ายเดี๋ยวปวดขี้
ทุกคนก็รู้ว่าผมนั้นใจร้าย โจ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  พี่ต้น
เฮ้ยเด็กเช็ดรถต้นน่ะ
ต้องเสริมรอยกินกันแดด
เฮ้ยตัวเดียวกับพี่เลย
ได้ ฮะ
พี่เคยใช้ตัวนี้
ดีนะ ซื้อจากที่ไหนได้บ้างเนี่ย
นั่นอิ่วไงแต่ไม่มีแล้ว
อ่ะพูดเพื่อ
<laughs>
เอาตอนที่มันมีที่มันยังมีชีวิตอยู่อ่ะ
น่าจะไม่รู้อ่ะ
อันนี้พี่ถ่ายอ้วนซื้อให้
อืม
ตายเถอะ ชีวิตรู้สึกจะทรมานเกิน เราจะรอ ดีที่สุด ในวงต้นรัก
สวยสุด
เฮ้ยรอดิ
ไม่อยากยิ้มเลยตีนขึ้น
ตีนเป็ด
ตีนกา เด็กเช็ดรถนะคะเด็กปั๊ม ตอนนี้อยู่ที่สุราษฎร์เรามาจอดรถก็จะมีเด็กเช็ดรถพอจะเฮ้ยเหรียญเมื่อกี้สามบาทมานะขอยืมหน่อย
ให้ติ๊บสักทีให้สามบาท
เออเออ ให้ให้มันทอด้วยไอเด็กคนนี้น่าสงสาร
พี่เก็บไปแล้ว
ให้คอมไปแล้ว
ให้อะไรแบบนี้เออ
สิอ่ะอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเราต้องให้เราต้องมีน้ำใจกับคน
ไอ้ปื๊ดมาแล้วไอ้ปื๊ด
ไอ้เปิ้ลไปขี้มา
ไอ้ปื๊ดขี้เสร็จแล้ว
เฮ้ยเปิดเปิดก็เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะเด็กคนนั้นเดี๋ยวก่อนเอาไปไปไปซักไปซักผ้า เราต้องมีน้ำใจ
อีลำไย
ไอ้ปื๊ด ไปไหนมา
ขี้เหรอ ขี้ไม่สุดนี่กูทาครีมใช่ไหม
ผลก็เลย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาไอ้ท่าตะกี้กูมาทาเล่นแล้ว
เฮ้ยมันต้องถูก
ครีมทาหน้าเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
ทาพี่อยู่กันแดด
ทาแก่
ครีมกันแดดต้องทาเยอะๆ
โอ้เยอะแล้วล่ะเหี้ยเยอะเกิน
มันต้องทาให้ทั่ว
อู้ทำไมเป็นเงี้ยแบ่งแบ่งแบ่ง
ขอเสียงมือต้อนรับ
มีเหงื่อปะ
แบ่งแบ่งเอาแขนนี้ในรูปอ่ะ
สมหมายสบายตูดนะครับ มา
น้อง
โอ้โห
น้องขับรถมา เมื่อกี้น้องมาเช็ดรถอ่ะ พี่มีติ๊บให้
ขอบคุณครับ
แล้วขับรถอะขับดีๆรู้ป่ะ
ครับผมก็ทำหมดสามารถแหละครับเอา
พี่พี่ให้รางวัลนะ
ร้อยสี่สิบได้ไหม
ไม่ได้ครับ
แค่นี้ก็บุญหัวแล้วไอ้น้องเอ้ย
ร้อยเดียวก็เกิน
อันนี้นาย
อันนี้อันนี้อันนี้ลอง
นาย
ไอ้ปื๊ด
ชื่อสมหมายสบายตูดนะ
สมัยสบายตูด
ไปขี้มาเมื่อกี้
ชื่ออะไรชื่ออะไรไอ้ปื๊ด
ไอ้ปื๊ด
และไอเนี่ย
ปิด
ชื่ออะไร
ปิดปิด
ปิด
ไอ้ปุ๊ด
อภิษอภิษ
ไอปุ้ย
เฮ้ยนั่นในห้างมาจากไหน
ชื่ออะไรคะ
ในห้างประจักษ์ชัย
เออ
ณเดชน์
ณเดชน์โอ้
แล้วเนี่ยที่ว่าชุดผู้หญิงกันเหรอ
พอคลิปนี้ไปแค่นี้แล้ว หักโป๊ะ เลขอะไรโชว์เลขหน่อย อ้วนโชว์เลขใหม่ดิ โชว์เลขทางนี้
ไหน นี่
อ่าเอาผูกผูกหลวงพ่อกับตัน ผูกดิ
พูดยังไงอะ
ผูกยังไงก็ได้ให้มันติดน่ะ ผูกเชือกยังไงเชือกที่คอน่ะ อือหือ หูอื้อหมดแล้วมั้งกับตันเนี่ย
อยู่ประจำการตรงนี้มานาน
มาถึงแล้ว บ๊ายบายด้วยอ้วน ไว้หลวงพ่อกัปตันด้วย <laughs> อืม คลังแสง กลับแล้วนะคะ